งวดห่างก็แปด สองเก้า
แปดสองเก้า
กับสองเจ็ด
กับสองเจ็ดนะครับงวดที่แล้วเนาะ
กับสองเจ็ด ของแท้
บ่ได้เว้าหลายเด้
ของแท้ต้องเขียนใส่ซองหลวงพ่อไม่อยากดัง
อ๋อ
อืม
แต่ไม่ต้องเปิดซองยาก
เออ
ครับ
เพราะว่าหลวงพ่อเขียนหน้าซองเลย
อืม
เขียนแล้วหยิบมาเบิ่งได้เลยบ่ต้องได้เปิดบ่ต้องได้เปิดบ่ต้องได้แกะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้หลวงพ่อเขียน เบิ่งลายมือหลวงพ่อแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวจะเขียนให้ เอฟ ซี เบิ่งใหม่ชัดๆอีกเทื่อนึง
ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบนมัสการครับหลวงพ่อ
กราบนมัสการครับ
การครับ
อายุวัณโณสุขังสาธุ
หลวงพ่อไม่อยากดัง
ไม่อยากดังแล้วก็เสียงไม่ดังด้วย
เสียงไม่ค่อยดังแล้วเบาค่อย
บ่ค่อยดัง อ๋อ
ครับ
แล้วก็เป็นวัด
โอ้
ครับ
หลวงพ่อถือตั้งแต่ปีใหม่มาถือสูงวดแล้วบอกครับหรือจังได
อืม ผมจำว่าก็ได้บ่ได้เคยได้ลงวัด
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการครับ
มาตอนหาหนึ่งก็มาเจ็ดเก้า
ครับ
ครับ
หลวงพ่อไม่อยากดัง
มันก็ถึงมาเรื่อยๆครับมาแต่ปากทางมันมัน
ครับ ตั้งแต่ห้าสองตั้งแต่เก้าศูนย์ สองศูนย์
ครับ
เอาในสองตัวไหลหนึ่งหาก็สองหา
ครับ
หมดที่วันมา
งวดห่างก็แปด สองเก้า
แปดสองเก้า
กับสองเจ็ด
กับสองเจ็ดนะครับงวดที่แล้วเนาะ
กับสองเจ็ด
งวดล่าสุดนี่คืองวดล่าสุดเนาะ
ครับอ่ะ
อืม
เป็น
ตัวตัวเลขของหลวงพ่อนี่
สถิตินะครับ
อืม
จะมีงวดละ
ห้าตัว
อืม
สามตัวหางเดียว สองตัวหางเดียว
อืม
ให้แค่นี้
ครับ
ที่จำได้ก็สามงวดสามงวดนี่เขามาติดต่อกันแต่ก่อนนั้นเขาบ่ได้มาถ่ายทำเนาะก็ หลวงพ่อก็บอกว่าเขามาตลอดตั้งแต่ปีใหม่
แล้วก็เรียกว่าหลายตัวพร้อม
บ่บ่หลายเลขหลวงพ่อ
สามงวดติดแล้วบ่
เพราะมันสามแล้ว
บ่แม่นสามงวดแต่แต่แต่ที่เขามาถ่ายนี่
เกินอยู่นั่น
ครับ
คืองวดก่อนกับงวด งวดก่อนพุ่น
อืม
เขาเอาเว้นไปหลายงวดเติบ
แม่นบ่ได้มาหาเพราะว่า
เออบ่ได้มาหาแต่ว่า
ไปทางไกล
มัน
ไปทางไกล
มันออกสามศูนย์เก้าก็ ให้สองศูนย์สอง
อืม
อืม
แต่ที่
เจ็ดศูนย์สองเก้า
นั่นเด้นะตัวที่เราเขียนไว้
สถิติถ้าผู้ใดอยาก
โอ้ครับ
เบิ่งก็เข้าไปเบิ่งในคลิปเนาะ
ครับ
ย้อนย้อนหลังกลับไปเบิ่งได้มื้อนี้ก็
เคยเข้าสามตัวตรงๆอยู่บ่หลวงพ่อ
มาตาม
เคยได้สามตัวตรงๆบ่
งวดที่แรกๆมัน ตรงนี้นี่แต่ที่ให้
ครับ
อืมภูมิ
ที่ตอนมาเอาไอ้หนึ่งศูนย์เจ็ดเลือดให้นะ
ครับ ครับ
ตรงๆเลยบ่ครับ
ตรงๆเลยแหละสามตัวตรงเลยแหละ
มาว่านันตลาดนัดว่าคนก็หลายเนาะ
ครับ
ผมบอกว่าเอ๊ะใจเขามาอะไรเนาะ ตอนนั้นมาแล้วก็
เลข เลขของหลวงพ่อนี่บ่แม่นเลขสูตรบ่แม่นเลขคำนวณเด้
มาเรื่อยๆ ก็เลยฝัน
ฝันล้วน
ผมจะก็ไปฟังความฝันหน่อยครับหลวงพ่อหลวงพ่อ
อ๋อเลขความฝัน หลวงพ่อไม่อยาก
ลองเล่าความฝันให้สู่ฟังหน่อยครับหลวงพ่อฝันแบบใด
โอ้ยบางทีฝัน นี่ไปเห็นหมดเลยทำผู้โค้งผู้เขาไปหมด
อืม
ตามที่ฝัน
ฝันไหนขึ้นเขาบอกครับ
มันที่ผ่านมาเนี่ยฝันโอ้ยเห็นเป็นตัวเลขนี่แหละสองเลขสองนี่เต็มแถวหนึ่งเต็มตัวเดียวเต็มแถว
อืม อ๋อหลวงพ่อฝันเห็นเป็นเห็น
อืม
ครับ
ตัวเลขเลย
ครับ
มันลอยมากสิครับหลวงพ่อ
ผู้ใหญ่ในบ้าน ผู้ใหญ่ในบ้านกำลังเว่าคือยังไม่งานมีการนี่แหละ
อืมครับ
ผู้ใหญ่ในสวรรค์เน้นผู้ใหญ่ในบ้านตีเป็นเก่าเลย
อ๋อครับ เอา
คือเขาเป็นคนเป็นคนนำ
งวดนี้งวดนี้ครับผมหลวงพ่อฝันว่าจะไหนเนาะครับ
อืม
เอากระดาษ
มันในบ่ท่านนั่นเท่าใดดอกมัน แต่ว่าก็คือเก่านั่นล่ะ
อ๋อคือเก่า
อืม
ครับ เอาเดี๋ยวพ่อพี่น้อง
อ่ะเดี๋ยว
หลวงพ่อแล้วว่า
ของแท้
บ่ได้เว้าหลายเด้
ของแท้ต้องเขียนใส่ซองหลวงพ่อไม่อยากดัง
อ๋อ
แต่ไม่ต้องเปิดซองยาก
เออ
ครับ
เพราะว่าหลวงพ่อเขียนหน้าซองเลย <laughs> เขียนแล้วหยิบมาเบิ่งได้เลยบ่ต้องได้เปิดบ่ต้องได้เปิดบ่ต้องได้แกะ
อืม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้หลวงพ่อเขียน เบิ่งลายมือหลวงพ่อแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวจะเขียนให้ เอฟ ซี เบิ่งใหม่ชัดๆอีกเทื่อนึง
ครับ
นั่นล่ะตามนั่นล่ะ
เขียนแล้วอ๋อ
มาเขียนแล้วของเราบ่ยาก
สาธุหลวงพ่อ
สาธุเด้อ
ครับ
นี่พี่น้องเขียนยัง
เอา
พ่อไม่อยากดัง
เขียนให้เองนะครับหลวงพ่อเขียนให้ไปทั้งคุณนะครับ
เดี๋ยวจะเขียนไหม
ห้าศูนย์แปด
ตัวนี้บอกครับ
บอกครับให้เพิ่นลอก
อ๋อ
เดี๋ยวเอาเอามาลอกก่อน
อ๋อ
อืมบอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถ่ายเดี๋ยวค่อยเอาไปวางคู่กันค่อยถ่ายให้
เอา
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง ห้าศูนย์แปดเนาะแค่นี้ของเรานี่
หลวงพ่อเป็นเขียนให้นะครับมันก็มากันหลายหลายช่องนะครับ
ห้าศูนย์ แปด
หลวงพ่ออยากมาทัวถึงหลวงพ่อเพิ่นจัดให้สองชุดนะครับสองซองเลยเด้อมื้อนี้
อืม ไม่หลายตัวไม่หลายชุดไม่หลายหาง
สาธุเด้อหลวงพ่อ
นะครับ
ห้าศูนย์แปด
อืม
กับห้าเจ็ด
อืม
ของหลวงพ่อนี่ปกติที่เคยมาตามแต่ก่อนๆนี่ ส่วนมากก็สิเข้า
ครับ
อืม
ถ้าถ้าหลุดจะหลุดแต้มหนึ่ง
อืม
อืม
สองอันตัวสองตัวนี่
บอกครับ
เออ
แหละบ่ขึ้นแต้มลงแต้ม
มักจะเป็นแบบนั้นแต่ว่า ส่วนมากก็เข้าก็คือเข้าตรงๆถ้าถ้าเข้าเนาะ
โอ้ถือเหล็กงามถือเหล็กมักเลยประเทศนี้
แม่นบ่
มักบ่
มักเลยเหล็กตัวนี้
โอ้
เอาที่นี่
โธ่
อืม
เออเบอร์โทร
ทะเบียนรถเจ๊ตังเด้อนี่
ทะเบียนรถเลยบ่นี่ของเจตังโอ
บ่
โอ้สิไป้ส่งอิสราเอลหรือบอกครับ
บ่
เออแม่นแม่น
เดี๋ยว
อ๋อ
ศูนย์ห้าห้า
ไปไปบ่ทันครับ
อ๋อ
ตกเครื่องเลยมานำกัน
เดี๋ยวเที่ยวนี้สิขออนุญาตลงเบอร์โทรหลวงพ่อนำเพราะว่า ปกติแล้วหลวงพ่อจะบ่ให้เบอร์โทร
อืม
อ่า
บ่อยากให้แล้วมันบ่
เมื่อนี้สิลงให้นำ
เที่ยวนี้สิขอ
ค่อย
เออ
อนุญาตลงลงเบอร์โทรหลวงพ่อหลวงพ่ออนุญาตอยู่เนาะ
ว่าบ่อยากให้แล้ว
เผื่อมีสายบุญมา
เราบ่อยากให้
บ่อยากให้บ่อยากให้ลงแล้วหลวงพ่อบ่ค่อยสบายก่อน
ทำบุญเนาะหลวง อ๋อครับ
เพิ่นบ่ลง
เท่าใด
ลงลงจักหน่อยไปหยังครับเพราะว่าเอ่อ
ใกล้ๆวันนี่
เพิ่นบ่มีเวลารับ
ใกล้ๆวันมัน บ่ค่อยมีเวลา
เพื่อเพื่อสายบุญเพื่อหยังเพิ่นอยากร่วมทำบุญเพราะว่าตอนนี้หลวงพ่อนี่เฮ็ดหลายอย่างเด้เฮ็ดก่อสร้างเองในในวัดเรานี่หม่องนั่งหม่องหยังน้ำต้นไม้นี่เราเฮ็ดเอง
อ๋อ
ถ้าสีงามๆก็แม่นบ่เนี่ย
ความหมายคือว่าอัน
เฮ็ดปูนเฮ็ดหยังเอง
อืม
แม่น
คือทีมงานนี่อยากให้ว่าสายบุญถ้าเพิ่นจะติดต่อถ้าเพิ่นอยากมาร่วมบุญนำมันจัง
ครับ ครับ
เพื่อซื้อสีคนละ
สะดวก
ครับ
แล้วก็คือ
กระป๋องอิหยังจังซี่นะครับ
ทางมาทางอันหลวงพ่อโดยตรงความ
อืม
เอ้ผู้ใหญ่ก็วันยังนอนไปโตผู้ใหญ่
หมายคือบ่าวอีสานทิดแก่นว่าซั่น
โอ้โห
ฮะ
ผู้ใหญ่มากเลย
เอาเบอร์โทรบ่ใหญ่วะนะ
เสียเบอร์โทรผู้ใหญ่บ้านบัดนี้โอ้ย
เอาสั้นเอาสั้นเนาะเอาสิดีกว่า
เอาทีมงานดีกว่า
อ่ะ
หลวงพ่อเราบ่สะดวกรับสาย
ค่ะ
อืม
ถ้าได้โชคนำหลวงพ่อไม่อยากดังก็สามารถติดต่อมาทางช่องได้เนาะ
อืม
อ่ะติดต่อแอดมิ
ครับ
นะครับคอมเมนต์
นกันซั่น
การ
คอมเมนต์มาได้
แต่ละช่อง
ทำบุญมัน
คลิปได้
เนาะ
ลาพอเป็นดอกเราเฮ็ดตรงไหนก็ได้เพื่อความสบายใจของตัว
โอ
อ๋อ
อ๋อ
้
หลวงพ่อ
สาธุค่ะ
หลวงพ่อบอกว่าถ้าอยากทำบุญ
บ่เน้นหลวงพ่อบ่เน้น
สาธุ
ทำอยู่วัดใดก็ได้
ทำอยู่ไหนก็ได้
เออ
ก็อยากให้มาทำวัดหลวงพ่อไปแล้วเนาะ
เห็นบิณฑบาตอยู่ตามทางใส่ซ่องก็ใส่เข่าไปก็ภูมิใจดีใจแล้ว
แต่ว่าคือเฮาเป็นแอดมินนี่นะคะหลวงพ่อถ้าเฮามาอั่นอ่าขอตัวเลขแนวทางกับหลวงพ่อถ้าแม่นว่าได้เป็นโชคลาภเนาะเฮาก็อยากบอกบุญที่
อืม
เอฟ ซี คันเพิ่นอยากเฮ็ดบุญเฮาก็อยากร่วมกันหลวงพ่อเฮ็ดหยังก็อยากร่วมนำสิแหมค่ะ
ครับ
เนาะ
เอาสรุปว่าหลวงพ่อบ่ให้คือเก่าเบอร์โทร
แสดงว่าก็บ่อยากดังอีหลีอืม
บ่อยากดังเราบ่อยากดังก็ เอาจังซี่ก็ติดต่อทั้งแอดมินแต่ละช่องก็แล้วกันเนาะคอมเมนต์เข้ามา
ขนาด เจ้าคณะเจ้าคณะเจ้าคณะอำเภอเราก็ยังได้พ่อได้ใส่ยอดจังหวัด
อืมครับ
เออ
เราบอกบอกเป็นอย่างดอก
ครับ
อืม
ให้ไปพ่อได้เกิดทุนได้ทำบุญนั่นทานให้โยมเขาถูก
หรือ ครับ หรือว่าที่โทร
เพิ่นให้ได้ใจดีเนาะอันนี้เนาะ
นี่งวดนี้ก็ถูกหลายได้นี่
อืม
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 งวดที่ผ่านมา
เอา
ถูกหลาย
เดี๋ยวชูตัวเลขก่อนบัดนี้พี่น้อง
วันเจ็บเมื่อบ้าน
เอาว่างบนนี้บ่
เอาวางนี่ละ
อืมเกือบหมดละ
ขออนุญาตหลวงพ่อวางนี่ก่อนเด้อ
ครับ ขออนุญาตว่างนี่เลยเนาะ
เดี๋ยวไอไอตัวตัวใบจริงเราอยู่ไสโอ้อยู่ทางพุ่นแล้วบ่
นั่น ไม่จริงมาประกบหน่อยหนึงเออนั่นล่ะ
อ๋ออ้าวบาดนี้
ให้
ของ
อ่ะ
เป็นแนวแนวทาง
จริงบ่
ของจริงกับของ
แนวคิดแนว
อ่านี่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 เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบาดนี้
ของจริงทั้งนั้นล่ะเอ้า นี่ เบิ่งกันเด้อแคป
ทางเลย
พี่น้อง
ไว้เด้อครับพี่น้อง
ไปเปรียบเทียบดูว่าเข้ามาจะสุดแล้วสิเป็นจังไดมาจังไดครับ
อืม
เอาให้เปรียบเทียบ
ห้า
ให้
เบิ่งแม่นบ่ค่ะ
ศูนย์แปดกับห้าเจ็ดโอ้ยจะเป็นมักแท้เด้
พิจารณาเบิ่ง
ห้าศูนย์แปดกับห้าเจ็ดนะครับ
หลวงพ่อว่าให้เบิ่งอยู่ไสก็ให้มาเปรียบเทียบเบิ่งกับตัวเลขของเพิ่นเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
ขนาดเราไปหาเฮ็ดเรายังเสียหาเนาะ
อืม
อืม
หลวงพ่อ
หลวงพ่อไม่
หลวงพ่อไม่อยาก
อ่ะ
อยากดังจริง
ไม่อยากดัง
อ่ะ
ผู้ใดบ่อยากพลาดนะครับ
ห้าศูนย์แปดห้าเจ็ด
การให้ตัดวินวินสองตัวนะครับห้าศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์แปดแปดศูนย์และห้าแปดแปดห้านะครับ
เมื่อตอนนั้นตัวเจ้าเมื่อเช้าเนี่ยก็ยังว่า
ๆอืมแม่นแม่น
หลวงพ่อวันนี้เอาสามโตเลยเถอะ
หรือว่าหลวงพ่อเป็นให้สามตัวนะครับ สามตัวหลวงพ่อเป็นให้ห้าแปดศูนย์นะครับสองตัวห้าเจ็ดนะครับ
เอาสามตัวเลยเด้อ ให้สามตัวเลยเนาะ
ถือว่าเขามาหลายงวดแล้วนะครับ
ก็คนทุกคนก็มีแต่เสียงเดียวกันเหมือนเนาะโอ้
อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ
หลวงพ่อ
งวดงวดเมื่อกี้นี่ถือเบิดบ้านเลยบอก
นับบ่ถ้วนแล้วเรื่องเขาเนาะ
แคปได้ก็แคปไปเบิ่งสำหรับผู้ที่จะ
ไว้เมื่อวาน
หมดบ้านเลย
อยากทำบุญกับหลวงพ่อเนาะก็
งวดนี้ถูกทั้งบ้านเหรอคะหลวงพ่อ
ติดต่อผ่านทางแอดมินก็แล้วกันนะครับเพราะว่าหลวงพ่อ
พวกทำงานอยู่นี่ยัง มีคนหนึ่งเสียเสียดาย
บ่สะดวกรับสายเนาะ
เขาว่าใจอย่างเดียวเลยบ่เอาน้องเขา
อืมครับ
ค่ะ
ตัดเด่นสองตัว
ถูกเบิดบ้านเลยค่ะเมื่อกี้
ตัดเด่นสองตัวก็ถึงหมด
อืม
อ๋อครับ
เพราะว่าบ่ได้ให้เลขหลายหางเนาะค่ะเนาะ
งวด
เออ
จำนี่
งวดที่แล้วนี่ให้แปดสองเก้า
ค่ะ
กับสองเจ็ด
ค่ะ
ครับ
งวดนี้ให้ห้าศูนย์แปดกับห้าเจ็ด อ่ะพี่น้อง่
ที
บ่หลายตัวเลขเราจังซี่ตลอด
บ่หลาย
ห้าเป๋ากันเหรอให้แค่หนึ่งห้าก็สองหัน
ครับ ครับ
ครับ
ครับงวดก่อนพุ่นก็
จ้า
อ่ะตัวเลขได้แล้วเขาก็เนาะ
ถือ ตัวเลขได้แล้ว รับพรคนที่
กิน รับศีลพรเด้อ
คนที่มักที่สุด บางคนก็คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าชอบหลวงพ่อให้พรอ่ะสุดท้ายก็ต้องขอรับพร
อืม ขอรับพรก่อนเนาะ
ครับ
ครับอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
โบราณตั้งแต่หลวงพ่อยังเป็นเด็กหน่อยเด้
ครับ
ครับ
เขาชอบทองตอนดาวนะโยมเขาจะงันตั้งแต่ลุงป่าสูงงานกระเบนอยู่นะ
โอ้ ครับ ครับ
เขาไปเข้าศีลตอนยากก่อนเขาจะไปเข้าศีลเขา
ครับ
เขาไหว้หลวงพ่อจนหลวงพ่อจำได้ไหม
ครับ อืมอ่ะรับพรบัดนี้ครับ
อ่ะนะครับผม
ติดละครมาเนี่ย
อ่ะรับพรครับผม
ถูกคุณกรรมพนันเกิดเรากำเนิดไปชาติหน้าอากุศลทนทุกมากุศลาทางสวรรค์ของเบาเอาเราเอาไปได้จงหาว่าให้คบครันศรัทธาให้ตั้งมั่นทานสิ่งนั้นจึงจะดี
ครับ อืม
ภาวนาดีวิเศษตัดกิเลสข้ามโลกีหญิงชายจงยินดีแสวงหายาชาเลยสา
สาธุ
ธุ
สาธ
ขอโชคุลาภ
สาธุสาธุ
สาธุ
ผลบุญทวีจงมาเกิดแก่
สาธุ
ทุกท่านทุกคนเทอญสา
สา
สา ธ
ธุ
ธุสาธ
ุ สาธุ สาธุ
ุ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น.